สุดท้ายของวันนี้นะครับ ของวันเสาร์ที่สองนะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เกมคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับระหว่างป้าพิมพ์ต้มเลือดหมูครับเจอกับหนองกระบอก FC จันทอง เก้าสิบสอง เขาประชาชนกันนี่เอาวุโสลงไปเล่น อายุไม่เยอะครับแค่ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดเองนะครับรักใจ
ครับ สิบสิบสองปี ไปแทนพี่เขาเลย
นี่ท่านก็ทำมาให้แล้วครับห้าปีติดต่อกันนะครับ ก็เริ่มเล่นครับของหนองกระบอก เขาอกแตกเลยครับ ลูกนี้แล้วโดนดีดมาที่รักชัยเลยแล้วเปิดโดนสกัดไว้ครับของ แล้วปั่นเข้าไปสวยนะครับเรียบร้อยครับ ปั่นเข้าไป สวยนะครับเรียบร้อยครับ เสียบคานเข้าไปเลยครับลูกนี้ เอาแล้วครับป้าพิมพ์ต้นลูกหมูนะครับลูกยังเบียดบังไม่ได้พลิกได้หรือเปล่านะลูกนี้ยังเบียดบังกันอยู่แล้วพลิกไม่ได้ครับต้นลูกหมูแล้วดีดหลังขึ้นมามาอยู่ยังขึ้นขึ้นให้ให้ใครครับตอนนี้ยังหักเปิดไปทางซ้ายเลย และยังได้ครับของทางซ้ายมีที่เจ้าเต๋าเต๋าเต๋า ปั๊มบอลครับเต๋า ปั๊มบอลครับโอ้โหลูกนี้ ประสานแข้งประสานบอลยังอยู่กับพี่เบอร์สี่เปิดไหลมาแล้วตาทางขวามานะมีมานะเก็บบังอยู่มานะ แหม่ต้องมีมานะเก็บบังอยู่มานะ แหม่ต้องโอ้โหต้องนอนสไลด์เตะบอลออกไปเลยพลิกออกไปเลย แล้วลองโยนมา ยังไงเรียบร้อยครับ แล้ว ลองโยนมา ยังไงเรียบร้อยครับโอ้โหเสียดายครับมีธงขึ้นมา แต่ขึ้นไปยังได้อยู่แล้วไหลไปแล้วแล้วยังขึ้นได้ไหมหมดไปสองเหลืออีกหนึ่งแล้วลงไปยังเหลือไหม แม่จะปักไปยังเหลือไหม แม่จะปักไปได้ครับตรงนี้ไม่โอกาสก็ไม่โดนอยู่สองคน แม่จังจังหวะยิงไม่ได้ครับยังจะปักยิงไม่ได้ครับ ยัง ขึ้นขึ้นไม่ได้ครับตรงนี้ โยนเอาเข้ามาไงครับเราตรงนี้ ได้หรือเปล่าครับแล้วตรงนี้ ได้ หรือเปล่าครับแล้วตรงนี้ โอ้โห ครับไป เอ้ายิงไม่เข้าครับโอ้โหกาดเล่นครับ แล้วโยนเข้าไปเลยลูกนี้โอ้โห หวังจะตีเสมออ่าพักเบรกก่อนครับ อ่า นะวิ่งนำไปครับประพินต้น แล้ว โยนมาแล้วครับให้มานะวิ่งแต่มันเลย แล้วยังวิ่งได้อยู่ครับมานะ มานะพลิกไปเองแล้วโยนไปอีกที่แม่ออก ไปแล้วครับลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะ ก็ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่ครับประพินต้นหมูนำอยู่ แล้วโยนเข้ามาแล้วลูกนี้เข้ามาแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับแม่ แตะไม่สวยจริงๆครับแล้วลูกนี้มาแล้วแล้วตอกส้นส้นเข้ามาโดนและโอ้โหโดนยิงมาบังเรียบหรือเปล่าครับลูกนี้แต่อีกทีหนึ่งแม่กลับไปเองครับเป็นเบนคืนมาที่มานะมานะมานะเปิดมาตรงกลางแล้วยิงครับลูกนี้กลางแล้ว ยิงครับลูกนี้ เรียบร้อยครับโอ้โห สาม เพราะฝั่งนี้ทำร้ายผู้ผู้เล่นครับ ทำทำร้ายฝ่ายตรงข้ามครับทดสอบทำร้ายฝ่ายตรงข้ามครับ ฝ่ายตรงข้ามครับทดสอบทำร้ายฝ่ายตรงข้ามครับ น่าจะเจ็บแล้วหลุดมาแล้วเอาแล้วครับแล้วเหลือตัวต่อตัว แล้วยังไงครับลูกนี้ แล้ว เอาจนได้ครับ แล้ว ยังไงครับลูกนี้ แล้ว เอาจนได้ครับแม่เข้าจนได้ครับสกัดแล้วสกัดอีก โอ้โห มานะเปิดเข้าไปอ้าว เอาแล้วยังไงเปิด เข้าไปอ้าว เอาแล้วยังไง แม่ผู้รักษาประตูยังงงอยู่ครับลูกนี้ เลยครับโอ้โหระหว่างเจ้าหลุย และเจ้านาย และเจ้านาย อ่า แล้วโยนโอ้โหเล่นมาเลยครับจะเล่นเร็วแล้วแล้วโต้กลับเร็วเลยครับของเลือดหมูเลือดหมูไปแล้วครับเลือดหมูเลี้ยงจี้เข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วจับได้หนึ่งจังหวะแล้วหลบคนในแล้วยิงลูกนี้แหมยิงมุมแคบจับได้หนึ่งจังหวะแล้วหลบคนในแล้วยิงลูกนี้แหมยิงมุมแคบครับขึ้นนำไปแล้วครับห้าประตูต่อศูนย์ ขึ้นมาที ดีแล้วไปอีกแล้วครับลูกนี้เหลือจี้เข้าไป แล้วยิงโอ้โหโดน ออกไปครับ โยนขึ้นมาครับลูกนี้ แล้วมาอยู่ที่โอ้โหลูกนี้ยังได้อยู่ครับแล้วเปลี่ยนมาได้หรือเปล่ายังได้ครับของลูกหมูเลือดหมูเลี้ยงจี้เข้าไปเลี้ยงจี้เข้าไปแล้วยิงเลยครับลูกนี้แต่ยังปัดไว้ขึ้นมาครับสปอร์ตทีมเลือดหมูแล้วโยนมายาวเลย แบบนั้นได้หมดครับผู้สวนสามตัวก็ยังรับไม่ได้ แต่มาลูกนี้ บัง และโยนเร็วเลยทีเดียว มาที่ทาง และพลิกไปได้ด้วย แล้วลูกนี้ยิงแม่ ฉันแหลกเลยก็ไม่ได้ครับโดน แย่งไปได้ มาลองยิงใจครับพวกแม่ แต่ไปทีหนึ่ง แล้วเปิดทะลุไปได้ด้วยแล้ว ผู้สาประตูก็ออกมาแล้วยังได้ครับถึงลูกหมู แล้วเปิดไว้เพื่ออีกทีหนึ่งจับ แต่จะยิงก็ไม่ได้ครับลูกนี้เป็นลูกเตะมุมครั้งหนึ่งครับของพี่เลือดหมู ลูกสั้นๆแตะเข้ามาอีกทีแล้ว ยิงลูกนี้ก็ตกผู้สาประตูต่อไป อ้าวแล้วลูกนี้ยังได้ครับหนึ่งสองยังได้อยู่ยังอยู่ยังอยู่ของของหนองกระบอกหนองกระบอกมาที่ซ้ายแล้วโยนเข้า ได้โอ้ ลูกนี้มาแต่ไม่ตรงกรอบ กลับมาอีกแล้วแล้วดีขึ้นมาใหม่ยังสกัดไว้ได้อยู่ แล้วมาช่วยครับจะตอบ แล้วลูกนี้แหมตอกส้น ถือหลังมาให้เพื่อนเลย แต่มาอีกทีหนึ่ง เข้าไปทีหนึ่งลูกนี้ก็ แม่ก็ยังเล่นสั้นๆสบายสบายเอาของทางว่าปีต้นลูกหมูนี่แล้วจะแหวกไปแล้ว ยิงได้หรือเปล่าและยิงลู กนี้ โอ้โหทันได้โค้งครับ และยิง ไป และลากไปไปที่เจ้าต้น เจ้าต้นแล้วทำ หลุดแย่งมาได้ครับบางทีหลุดอยู่ ลูกละตกสองคนสามคนครับ แล้วลูกนี้เป็นวางนั่นเอง และเปิดมาหลังและยิงไปเป็น แต่ลูกนี้ครับก็ไปได้ลูกเตะบอลอีกครั้งหนึ่งครับ เออ เออเจ้าแจ็คก็เปิดมาเอาแล้วครับเปิดสิบบาทแบบบาทลองยิง แต่แล้วยิงฉลับด้วยแบบผู้สาประตูครับ ยังรับไว้ได้ เอาละครับหนองกระบอกโยนมา แหวกขึ้นมา แล้วเลี้ยงขี้เข้าไป มา โยนสไลด์ออกมาครับลูกนี้ยังได้อยู่แล้วมาตั้งป้อมใหม่ และยิงอัดเข้าไปครับลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบ ผมไม่ดีครับโดนแย่งไปครับอยู่ที่ ปาพินเลือดหมูแต่มาอีกทีหนึ่งงัดเข้าไปเลยแล้วลูกนี้งัดอีกทีครับแม่สองงัดครับเข้าไปเลยดูทำอะไรไม่ถูกเลยครับ งัดกันอยู่สองคนเบียดบางมามาทางปีกซ้ายแล้วครับลูกนี้จะไปหรือจะล็อกหรือจะส่งหรือจะเลี้ยงครับลูกนี้ แล้วแหม หายเหมือนกันครับหายออกไปหลังประตู แล้วโยนเข้าไปลูกนี้ผู้สามตูปัดแล้วแต่ แล้วแต่เข้า